จ๊วบจ๊าบ โอ้โหแต่เขากระเด็นข้ามขื่อได้ไงครับพี่เท่จังเลยอะ เกรงใจ skin ใหม่ที่แบบทดลองพี่ด้วยนะครับ skin ใหม่ทดลองนะครับเพื่อนเกรงใจหน่อย โอเค เอาอะไรครับอะไรทุกอย่างอยู่ในการคำนวณนะครับแล้วก็ยิงฟรีอีสปอร์ตไป2ที3ที4ที5ทีโอ้โหโอเคได้ดาบกดแล้วครับเพื่อนๆ ฮันโซเหรอฮันโซเหรอมันยังไงมันยังไงมันเป็นมันยังไงมันยังไงโอเคเดี๋ยวเรายิงฟรีอยู่ข้างหลังแบบชิวๆเพื่อน ยิงฟรีอยู่ฟรีอยู่ อะไรเพื่อนยังไงยูโดราโอ้โหจังหวะ2เหรอจังหวะ2เหรอ เฮ้ย อย่างเท่อะครับเพื่อนๆ skin ใหม่ของนาธานนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can You Smile in the Trying to the Something Wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา skin รีวิว skin ใหม่ของนาธานนะครับไม่ใช่จะมา skin รีวิวนะครับก็คือจะมารีวิว skin ช่วงนี้แบบพูดติดๆขัดๆหน่อยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆเห็นตัวเลขตรง skin ผมไหมครับก็คือผมไม่ได้ซื้อนะครับแต่ผมไปสุ่มเอาทดลองมา1วันอะเอามารีวิวก็พอแล้วนะครับ เขาเรียกแบบใช้การลงทุนแบบประหยัดนะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าฮีโร่นาธานเนี่ยเล่นประมาณไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูไอเทมกันก่อนนะครับโอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซตไอเทมอุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับเพื่อนๆก็คือผมจะไม่เล่นแบบเป็น damage สายคีนะครับผมจะเล่น damage แบบสายแบบใช้ skill นะครับเพื่อนๆเน้นเลี้ยง stack เอาเพราะว่าการที่เราเลี้ยง stack ของนาธานไว้เนี่ยมันจะทำให้แบบเราเพิ่ม speed การโจมตีได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับชิ้นแรกผมจะออกเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับเพื่อนๆชิ้นต่อมาก็จะออกเป็นสาบง่ามนะครับเอาไว้แบบช่วยลด cooldown แล้วก็มี true damage นะครับชิ้นต่อมาก็จะเป็นนักล่าโจมตีหรือว่าเคียวสีม่วงนะครับเพื่อนๆอันนี้จะเพิ่ม damage โจมตีกายภาพค่อนข้างเยอะแล้วก็มีลด cooldown ภายในตัวแล้วก็มีเจาะเกราะกายภาพด้วยนะครับทำให้แบบค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับแบบพวกตัวสายกายภาพที่แบบเน้นโจมตีด้วย skill อะไรเงี้ยนะครับเพื่อนชิ้นต่อมาก็จะเป็นเคียวกัดก่อนครับเอาไว้โซโลอีกฝั่งนะครับแต่ว่าถ้าอีกฝั่งแบบดูดเลือดเยอะๆเราก็เปลี่ยนออกเป็นตัดเลือดก็ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยง้าวทะเลข้างเปลี่ยนเป็นง้าวทะเลข้างอันนี้ก็ได้นะครับถ้าแบบอีกฝั่งดูดเลือดเยอะๆนะครับแล้วต่อมาก็จะเป็นดาบกดหรือว่าวายุพิภพนะครับเอาไว้กัน damage กายภาพนะครับชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นเกราะเกิดนะครับเพื่อนๆ ไอเทมสำรองก็จะมีเจาะเกราะกับดาบเขียวนะครับเพื่อนๆถ้าแบบอีกฝั่งถึกเยอะๆมากๆแล้วก็ออกเป็นเจาะเกราะนะครับแต่ถ้าแบบเราเน้นแบบ burst combo กับเพื่อนสักคนอะไรเงี้ยเราก็เล่นแบบดาบเขียวไปเลยก็ได้ครับจะทำให้แบบเราใช้ skill ครั้ง2ครั้งเนี่ยคือแบบมันแรงมากเลยนะครับถ้า combo กับ mage ฝั่งเราอะไรเงี้ยจะทำให้แบบ combo จับตายอีกฝั่งได้ค่อนข้างไวนะครับเพื่อนๆส่วนเอมเบลมที่ผมใช้ผมก็จะใช้เป็นเอ็มเบลมนักฆ่าอันนี้นะครับก็คือจะอัพวิ่งไวอัพเจาะเกราะแล้วก็อัพฆ่าแล้วได้เลือดนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู skin ใหม่ของนาธานกันครับว่า skin ใหม่เนี่ยมันแบบมันสวยขึ้นหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ skin ใหม่นี่แบบสีค่อนข้างสวยเลยนะครับเพื่อนๆแบบ ผมยังไม่เคยลองเล่นดูนะผมก็รอมารีวิวพร้อมเพื่อนๆนี่แหละครับ ผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับผมใช้ตั๋วไอ้นั่นไปเอาทดลองมานะครับเพื่อนๆถ้าแบบ skin ถาวรมันไม่แรงนะครับมันต้อง skin ทดลองนี่แหละครับถึงจะแรงนะ โอเคชิ้นแรกผมจะออกเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับผมลืมตั้ง set item ไว้อะ โอ้โหดูเอฟเฟกต์การยิงดิเพื่อนๆมันแบบค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ย เอ้ยยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนนี่ไงนี่ไงเด้งนะจ๊ะเด้งนะจ๊ะเด้งนะจ๊ะเราอย่าห้าวเยอะครับถ้ายิ่งแบบเขาเอาไอเนี่ยกระตุ้นมาเราอย่าไปห้าวเยอะครับแต่มีอาเขาเป็น flicker นะครับเราห้าวได้นะครับ เดี๋ยวนี้เอฟเฟกต์กระตุ้นนี่ใช้ได้กับนักยิงแบบค่อนข้างดีเลยนะครับเพื่อนๆแลกกันปะล่ะเพื่อน ระวังนาตาเลียดีๆครับเขามีนาตาเลียนะ ฮัลโหลกลับบ้านหรือยังเอ่ยแน่กลับแล้วนี่หว่า กลับเร็วเหมือนกันนะเราเนี่ย แต่เอฟเฟกต์มันสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆผมแทบไม่ได้หยิบฮีโร่ตัวนี้เลยนะครับช่วงนี้แต่ไม่เป็นไรหยิบแค่ตอนทำคลิป <laughs> รวยเราต้องรวย มันเป็นตัวที่แบบต้องเลี้ยง stack เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้าต้นเกมอ่ะยังไม่ต้องเลี้ยง stack เท่าไหร่ก็ได้นะครับลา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 ยังไม่ได้ลองดู ulti เลยว่าแบบ ulti มันจะจ๊วบจ้าบขนาดไหนนะเพื่อนๆผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแสงสีฟ้านะสีเขียวๆอ่ะมันเป็นสีเขาเรียกสีอะไรอ่ะสีเขียวฟ้าเหรอ ไม่รู้ภาษาอังกฤษเรียกอะไรนะครับแต่ภาษาแบบบ้านๆก็เรียกเขียวฟ้าครับ อันแน่มาแล้วนะเพื่อนโอเคผลักไปก่อนทีนึงแล้วก็ skill หนึ่งเรียบร้อย first blood ไปดีครับ ถ้าแบบเราออกเป็นแบบสายเคียวอ่ะแบบไม่ใช่สายตีเร็วอ่ะมันจะทำให้แบบเราเก็บ stack cooldown ไวนะครับเพื่อนๆเพราะว่าการที่เรามี stack เนี่ยมันก็จะเพิ่ม speed ในการโจมตีให้เราอยู่แล้วนะครับ อะไรเพื่อนอะไร หลบได้ทีนึงเอาดิเอาดิเอ้ยเอาว่ะเพื่อนเรามาว่ะ เอาดิครับเอาดิครับเรียบร้อยฮันโซอยู่นู่นครับเพราะฉะนั้นก็มาดิครับก็มาดิอู้อู้ โอ้โหแต่เขาอยู่เยอะนะครับตรงนี้โอ้โหวิ่งตามกันเฮ้ยเอาเลยเพื่อนลิง เป็นถึงลิงกลัวอะไรวะนี่ไงจิ้มให้ไปทีนึงสวน จัดการมันเพื่อนรอเรามี item หน่อยสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆช่วงนี้ผมไม่รู้เป็นไรอ่ะพูดไม่ค่อยชัดเลยเรามี item อะไรคือ item อ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ <laughs> เอาวะ โอ้โหอยู่กันเยอะจังวะเพื่อน โอเค สวยสวยสวยเพื่อนเล่นสวย สวยเพื่อนสวยเพื่อน เออเอาดิ ผลักไปทีนึงตายปะนะสวย slow ไปทีนึง ตามยิงแบบดิจิตอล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 โอ้โห skill เรามาไม่พร้อมนะครับ พยายามแบบเลี้ยง stack ดีๆนะครับเพื่อนๆเล่นนาธานอ่ะถ้าแบบอยากเล่นให้เก่งนะครับแต่ว่าต้นเกมอ่ะเราไม่จำเป็นต้องเลี้ยงอะไรเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่า late game มาเนี่ยต้องเลี้ยงเลยนะครับโอเคเปิด ulti ยิงป้อมไปเลยละกัน ดูร่างสะท้อนเราฮอนออย่างเท่ร่างสะท้อนสีฟ้าครับ เนี่ยอยากได้ creep ตรงนี้จังเลยอ่ะ ไม่ใช่ creep สิอยากได้ป้อมเหลืองตรงเนี้ยโอเคเราเอาป้อมเหลืองเลยครับเพื่อตังโอ้โห ได้มา7 บาทเมื่อกี้5 นาทีก่อนนะครับจอนมานะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นปล่อยซิวาน่าเรารับไปเลย เอ้ยรับไปดิเพื่อน <laughs> เขาไม่ชนซิวาน่าเราอะเอาเลยโรเจอร์จอนมาตัวเดียวเองกลัวอะไรอะนี่ไง เออนี่ไงเก็บงานให้ไป1 ดอกครับผม ถ้าแบบเราต้องได้ item cooldown สัก2 ชิ้นนะครับเพื่อนๆมันจะทำให้แบบเราเลี้ยง stack ได้ตลอดนะครับเดี๋ยวเราได้เคียวก่อนเราก็จะเลี้ยง stack ได้ตลอดแล้วนะครับ เอ้ยล่างจริงเอ้ยล่างจริงเลยนี่ว่าฮันโซ ในจวบจ้าบจังวะเพื่อน จวบจ้าบ โอ้โหแต่เขากระเด็นข้ามขื่อได้ไงครับพี่เท่จังเลยอะ โอ้พี่แกกระเด็นข้ามขื่อเลยนะครับเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไหม อย่างจ้าบอะครับเฮ้ยอันแน่อันแน่นี่ไงหลบซอกไปหนึ่งทีนู่นๆไปชนโรเจอร์นู่น โอเคโอ้โหไม่มีป้อมให้เราก่อแล้ว เอาจอนไปชนไหนเนี่ยเฮ้ยสวยเพื่อน เดี๋ยวเรายิงตัวนี้ให้ เออ ulti ไปทีนึงแล้วก็ stack หนึ่งเอ้ยยิง อ้าวฮันโซมาฮันโซมายังไงฮันโซเอาใครดีโอ้ฮันโซบอกเอาลิงดีกว่า เอาวะเฮ้ยมันมีความอยากได้ buff นะเนี่ยฮันโซเนี่ย สวยเพื่อนแบบนั้นเลยแบบนั้นเลย เอาเอ้ยอยากได้อะไรขนาดนั้นนะครับ buff ตัวนี้ครับ ดูชื่อด้วยมันเขียนว่าชื่อซันนะครับ buff ตัวเนี้ยเอาเพื่อนโอ้โหอุตส่าห์ชงให้เพื่อนไม่เอา buff เฉยเลย <laughs> โอเคต่อไปผมจะออกเป็นเคียวอันนี้นะครับเพื่อนๆไว้ slow นะครับจริงๆผมไม่ได้กะจะมารีวิว skin ตัวนี้หรอกครับแต่ว่าตอนแรกว่าจะแบบสอนเล่นฮีโร่ยูเรนัสนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าแบบพอไอ้นี่มา ฝั่งเราเลือก fighter มาอย่างเยอะเลยนะครับผมก็เลยแบบมาดีครับแบบนี้ครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้จังหวะจากโคน เอ๋ยมาดิเพื่อนโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวขอเวลานอกนิดนึงผลักกระเด็นกลับไปเออสวยสวยสวยช่างเออรอไปรอไปเดี๋ยวเราเติมให้ เออ นี่ไง skill ไปดีครับ ตอนแรกกะว่าจะมาแบบสอนเล่นยูเรนัสนะครับแต่ฝั่งเราเลือกฮีโร่กันมาเยอะเกินนะครับผมก็เลยแบบไหนๆตานี้ก็ไม่มีนักยิงแล้วก็เลยเอานาธานมาเลยนะครับเอามารีวิวเลยนะครับจะได้แบบไม่เสียรอบนะเรียบร้อยช่างแตกไปหนึ่งนี่ไงหิวเหรอเอ้ามีคนหิวอีกคนนึง ความหิวมันไม่เข้าใครออกใครแต่มันเข้าจรแล้วไม่ออกไปนี่หว่าโอ้โห เกรงใจ skin ใหม่ที่แบบทดลองพี่ด้วยนะครับ skin ใหม่ทดลองนะครับเพื่อนเกรงใจหน่อย โอเค เอาอะไรครับอะไร <laughs> เจอยิงแบบชิงช่องชิงช่องแบบเด้งอะครับ สวยบัฟนี้มันเขียนว่าชื่อซันแล้วนี่หว่าตอนแรกมันเขียนชื่อนาธานเปล่า <laughs> ตอนนี้เขียนชื่อซันแล้วครับ อันแน่อันแน่มีการแดดนิดนึงนี่ไง เอ้ามีอาเขาหลุดแล้วเหรอนะโอ้โหไรเพื่อนรีบหลุดไปไหนอะ หลุดก็ไม่ปานีนะครับบอกเลยหลุดก็ใส่สุดเหมือนกันนะ เฮ้ยเดี๋ยว อ้าวเพื่อนนึกว่าหลุดไปแล้วโอ้โหยังอยู่ใช่ไหมเพื่อนมาลุยเลยลุยเลยหลอดเลยไหมหลอดเลยไหมพี่ หลอดเลยไหมพี่เจอ เอาป่ะเพื่อน โรเจอร์บอกโอ้ยเอาหลอดอะไรเลอะเทอะมันโกงใช่ไหม โอเคหน้าตาอยู่ในนั้นปะนะ แฟบ รอจอนเข้าไปก่อนครับแล้วค่อยสลับเข้ามาฟาบ งั้นนะเป็นไงทุกอย่างอยู่ในการคำนวณนะครับแล้วก็ยิงฟรีอีสปอร์ตไป2ที3ที4ที5ทีโอ้โหโอเคได้ดาบกดแล้วครับเพื่อนๆฮันโซเหรอฮันโซเหรอมันยังไงมันยังไงมันเป็นมันยังไงมันยังไง เกรงใจ skin ทดลองด้วยนะครับ <laughs> ถ้า skin ของแบบซื้อมาถาวรนะครับมันไม่ค่อยแรงหรอกนะครับเพื่อนๆต้องแบบ skin ทดลองเท่านั้น ถึงจะแรงนะ โอเคจบเลยหรือเปล่าเพื่อนเขาเกิดทันอยู่นะครับแต่ไม่รู้เขาจะกันได้หรือเปล่าเดี๋ยวให้ลิงเราแทงละกันเอาเลยเพื่อนให้นายเหมาเลยหมายถึงเหมาส้นตีนอ่ะ รับไปเลยเต็มเต็ม <laughs> โอเคเดี๋ยวเรายิงฟรีอยู่ข้างหลังแบบชิวๆเพื่อน ยิงฟรีอยู่ฟรีอยู่ อะไรเพื่อนยังไงยูโดราโอ้โหจังหวะสองเหรอจังหวะสองเหรอหรือยังไงเฮ้ยฮันโซมาให้ค่า5หน่อยนี่เพื่อนไหนๆก็ไหนๆแล้ววะ โอ้โหอยู่ป้อมเลยเหรอป้อมแตกนะไม่ออกมา ป้อมแตกนะเพื่อน เอ้ยเอาว่าเขาล่างป้อมเอ้ยเฮ้ย ฉางนั่นแหละสวยเพื่อนล่อเลยล่อเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวอันต่อมาผมก็จะออกเป็นไอ้นี่ก็ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยสเก็ตดาวมฤตยูนะครับเอาไว้กัน damage หรือว่าเราจะออกเป็นก่อเกิดก็ได้ครับแต่ตอนนี้ผมออกก่อเกิด เอ้าหมดแต่พูด โอ้โหจอนเลี้ยวมาแต่ใสนี่ทำไมไม่พูดไม่จาละเพื่อน มันยังไงเป็นแค่จอนแท้ๆนี่ไง โอ้โหฮันโซก็ฮันโซมาว่ะ กำลังพูดอยู่เลยอันแน่อันแน่ อันแน่ นี่ไง สะท้อนกลับเอาร่างจริง ร่างจริงก็รู้เรื่องดีครับร่างจริงอ่ะ <laughs> <laughs> ชวบกลับถึงบ้านแล้วครับ เพื่อนๆลองไปใช้ดูได้นะครับ เพื่อนๆเซตไอเทมเซตนี้นะครับ ก็คือแบบไม่ได้เน้น damage ครินะครับ เน้นแบบ damage การใช้ skill นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเพื่อนๆถ้าแบบเราใช้ไอเทมเซตนี้เราจะแบบ stack ได้เต็มไวนะครับ แบบเราจะเลี้ยง stack ได้แทบตลอดเลยนะครับ เพราะว่า cooldown ของ skill มันจะมาทันนะครับ โอ้เพื่อนเราใส่แล้วเอ้ยรอค่าด้วยเดเพื่อน ขอโชว์พลังแห่ง skin ใหม่หน่อยสิ มาแล้วมาแล้ว เออโอเค เอ้ยเพื่อนทำซากไว้หน่อยเดี๋ยวเราเก็บเอง โอ้แต่เพื่อนเก็บไปหมดแล้วอะ เอาต่อเพื่อนเอาต่อ <laughs> แน่โอเค เราเอาหน้าถูไปเลยครับจังหวะนี้ยังไงทรงพลังโอเค กดดาบกดไปทีนึง มาดิดาบพี่กดได้นะครับ อีกเม็ดหนึ่งเองครับเมื่อกี้ X ตายไปหนึ่งชีวิต แล้วก็ฟื้นมาใหม่ชิงไงอย่างเท่อะครับ โอเค นาตาเลียเข้าซ้ายเหรอ เข้าซ้ายขวาหน่อยเปล่าโอเคครับ เนี่ยครับ แบบเราวาง skill ไว้ข้างหลังก็ได้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเล่นนาธานนะครับ จังหวะขึ้นป้อมหรือจังหวะอะไรเงี้ยวาง ulti ไว้ข้างหลังครับ แล้วรอเราแบบกดสลับออกมานะครับเพื่อนๆ Victory ได้บ้าคลั่งไป 2 ครั้งเลยนะครับ ตานี้ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับนาธาน skin ใหม่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเอฟเฟกต์ skin ค่อนข้างสวยเลยนะครับ แบบสวยเลยอะเป็นแบบสีฟ้าอะไรเงี้ยนะครับเพื่อนถ้าใครแบบชอบสีใสๆน่าจะชอบนะครับ แล้วก็แบบการยิงการอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ครับแค่เปลี่ยนแบบเปลี่ยนแค่สีนิดนึงนะครับโอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ เจอกัน
All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till